ทำไมต้องฝืนขนาดนี้ด้วย
ฮินาตะ แสดงว่าเธอคิดกับนารุโตะแบบ
ลี พวกเรารีบไปเสริมนารุโตะเร็วเถอะ
ครับ
แต่ฉันว่าอย่าดีกว่านะคะ จะเป็นการไปเกะกะนารุโตะคุงเปล่าๆค่ะ
แต่ว่าสู้กับคนที่ทำให้หมู่บ้านพังพินาศแบบนี้คนเดียวเหรอ
ดูเหมือนนารุโตะคุงจะมีแผนค่ะ เชื่อใจเขาก่อนดีกว่านะคะ
ยังทนได้
จงถอดใจที่จะให้ฉัน กระสุนวงจักร นางาโตะ
เพนคนสุดท้าย ถูกทำลายแล้ว
ตอนลูกศิษย์ทั้งสอง เพนน่ะเคลื่อนไหวได้ด้วยการรับจักระผ่านสิ่งนี้ ถ้าดึงออกไปซะ ก็ไม่น่าจะเคลื่อนไหวได้อีก
ฉันกับนายต่างก็มีเป้าหมายเดียวกัน คือทำให้เกิดสันติภาพอย่างที่ครูจิระยะบอก ฉันกับนายก็ไม่ได้ต่างกันเลย ต่างทำเพื่อความถูกต้องเหมาะสม นายทำเพื่อความถูกต้องของนาย ฉันก็ทำเพื่อความถูกต้องของฉัน น่าจะพอเข้าใจความเจ็บปวดแล้วสิ ถ้าไม่เข้าใจความเจ็บปวดเหมือนกันก็จะไม่สามารถเข้าใจคนอื่นได้ และเมื่อทำความเข้าใจได้แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะเข้าใจหัวอกได้ดี เกิดเป็นห่วงโซ่ความแค้น มีชีวิตอยู่ในเหตุการณ์นั้น คนเราต้องทำความเข้าใจว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถเข้าใจกันและกันได้ โลกนินจานั้น ถูกครอบงำด้วยความแค้น
<laughs>
จะไปเลยเหรอคะ
ฮะ
ฮะ
ท่านฮินาตะ
เฮ้ย อ๋ออ๋อดีๆนะ
ทุกๆคนนารุโตะคุงฆ่าเพนคนที่หกสำเร็จแล้วค่ะ
ฮะ ค่อยยังชั่ว นารุโตะคุง
นี่แหละครับนารุโตะคุงอะ
แล้วนารุโตะอยู่ที่ไหนล่ะ
กำลังมุ่งหน้าไปหาร่างต้นของเพนโดยลำพังค่ะ
ครูไก รีบไปหานารุโตะกันเถอะครับ
นารุโตะคุงนะไม่ต้องการกำลังเสริมค่ะ
ไม่ได้หรอก มันอันตรายเกินไป นารุโตะอ่อนแอมากแล้ว
มีอะไรเหรอ
นารุโตะครับ
นารุโตะ
พวกลุงลุง
การที่เธออยู่ที่นี่ก็หมายความว่า ชนะเพนทั้งหกคนได้แล้วอย่างนั้นเหรอ
ไอ้เรื่องแพ้หรือชนะ มันคงไม่เกี่ยวแล้วล่ะ
เกิดอะไรขึ้น
ผมก็ อธิบายไม่ถูกหรอก เอาเป็นว่าตอนเนี้ย ผมกำลังจะไปพบร่างต้นของเพน ทุกคนไม่ต้องตามมานะ ผมอยากจะไปคนเดียว
นารุโตะ รู้ที่อยู่ของร่างต้นเพนแล้วเหรอ
ใช้โหมดเซียนหาเจอ ผมรู้สึกได้ถึงจักระของหมอนั่นจากแท่งสีดำที่ดึงออกมาจากร่างกายของเพน
แบบนี้นี่เองแต่ที่บอกว่าอยากไปคนเดียว เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นล่ะ
ผมมีเรื่องอยากจะพิสูจน์
อยากพิสูจน์ เรื่องอะไร
ผมอยากจะ ไปคุยกับเพนเอง
พูดอะไรไม่เห็นเข้าท่าเลยนะ ฉันต้องขอบใจที่นายจัดการเพนทั้งหมดให้แต่ว่า ไปคุยกับมันป่านนี้ไม่ได้แก้ปัญหาหรอกนะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะ ให้ฆ่าร่างต้นของเพนของลูกน้องหมู่บ้านของพวกมันทำลายให้หมดสิ้นแล้วก็จะแก้ปัญหาได้งั้นเหรอ
แล้วจะคุยกับมันไปเพื่ออะไรกัน หมอนั่นเป็นศัตรูที่ทำลายโคโนฮะพินาศนะไม่มีทางให้อภัยได้อยู่แล้ว
ผมเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนั่นแหละคนที่ทำให้หมู่บ้าน แล้วก็ทุกคนต้องล้มตายพินาศแบบนี้ผมก็ไม่ยอม
ถ้าอย่างนั้น
อิโนอิจิ คนที่หยุดเพนได้คือนารุโตะ เขามีสิทธิ์ที่จะไปคุยกับเพน
ขอบคุณฮะ ลุงชิคาคุ
ไปไหนมาเนี่ย ทั้งหน่วยลับติดต่อมานะ
ก็ไปเทศนาเจ้านารุโตะนะสิ ว่าจะเอาแต่นั่งเศร้า หมอนั่น มีบางอย่างที่ทุกคนไม่มี
อะไรเหรอ
สักวันหนึ่งหมอนั่น จะเป็นนินจาคนสำคัญของหมู่บ้านนี้ ถ้ามีนารุโตะอยู่ ผมก็อยากจะเดินไป พร้อมๆกับหมอนั่นน่ะ
ลูกชายที่ไม่ค่อยจะชมใครกลับพูดถึงขนาดนี้ นารุโตะต้องมีอะไรดีแน่นะ ฉันเองก็เชื่ออย่างนั้น เรื่องครั้งนี้ฝากให้นารุโตะจัดการเถอะ
นางาโตะ
ไม่เป็นไร
นายน่ะ คือร่างต้นของเพนเหรอ
สันติภาพได้มาเยือนแล้วเหรอ แค้นฉันไหมล่ะ ศัตรูอยู่ตรงหน้า ก็อยากจะแก้แค้นให้สาสมละสิ
ห่วงโซ่ความแค้นได้เริ่มต้นขึ้น ฉันน่ะ ก่อตั้งแสงอุษาเพื่อหยุดห่วงโซ่ของความแค้นนั่น
ตราบใดที่ยังมีระบบนินจานี้ ปีศาจที่ชื่อว่าความแค้น ก็จะให้กำเนิดเพนใหม่ขึ้นมาอีก นินจานั้นต่อสู้กับความแค้น ไม่ว่านินจาที่ไหนก็สู้กับความแค้นทั้งนั้น ครูจิริยะนะ ได้ฝากคำตอบที่จะจบความแค้นนี้เอาไว้ที่ลูก
ฆ่านางาโตะตายตอนนี้ เพื่อเป็นการล้างแค้นไปแล้ว โลกก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ได้แค่เพื่อความสะใจของนาย
คนที่ตอบอะไรไม่ได้อย่างนายก็ทำอะไรไม่ได้ หน้าที่ของนายคือการเสียสละตัวเองเพื่อสันติภาพที่ถูกสร้างขึ้นโดยฉันเท่านั้น ระยะห่างแค่นี้ ฉันสามารถที่จะควบคุมการเคลื่อนไหวของนายด้วยจักระได้สบาย สบายใจได้ ฉันจะเว้นจุดตายไว้ เพราะนายเป็นสถิตร่างคนสำคัญ เยอะ
ที่ฉันมา ก็เพื่อตั้งใจจะมาคุยกับนาย แต่ว่า ก็มีเรื่องอื่นอยากจะพิสูจน์ด้วย
อยากจะพิสูจน์ งั้นเหรอ หมอนี่ จงใจไม่หลบเหรอ
ฉันอยากจะพิสูจน์ความรู้สึกของตัวเอง ว่าถ้าอยู่ต่อหน้าศัตรู ฉันจะทำยังไง เพราะฉันเองก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
แล้ว
ยังไงฉันก็ไม่ให้อภัยแก อยากจะฆ่าแทบแย่จนตัวสั่นหมดแล้ว อีก
ขนาดตัวฉันเองก็เข้าใจถึงความเคียดแค้นในโลกนินจา ถึงจะคิดว่าอยากจะทำอะไรกับความแค้นนั้น แต่ฉันก็ไม่รู้อยู่ดีว่าต้องทำยังไงอะนะดีจังเลยนะที่มีเธอเป็นลูกศิษย์ <laughs>
เสียลามกนะ บอกว่าสักวันนึงจะถึงยุคที่เข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงเขาบอกว่าเชื่ออย่างนั้น ตอนที่ฉันได้ฟังเรื่องนี้ ฉันก็ฟังผ่านๆไปอย่างนั้นตอนที่เขาฝากให้ฉันช่วยหาคำตอบ ฉันก็แค่ดีใจที่ได้ยอมรับว่า เป็นลูกศิษย์เท่านั้นแหละ แต่ว่าตอนนี้ ก็เข้าใจความหมายที่เซลามกบอกแล้ว รู้แล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย
แต่ว่าแกก็คงยังไม่ให้อภัยฉันอยู่ดีนั่นแหละ ทำเป็นพูดเหมือนจะยกโทษเลย ความรู้สึกคนเราไม่ง่ายแบบนั้นหรอกนะ
อ๋อ ก็จริงอย่างที่นายบอกได้แหละ
สิ่งที่ครูจิรายะพูดมาเป็นแค่จินตนาการของโลกที่ล้าหลัง ต่างจากความจริงลิบลับ นายน่าจะบอกว่านายจะฆ่าฉันแล้วก็นำสันติภาพมาให้โลกนินจาไม่ใช่เหรอ ต่อให้นั่นเป็นหลักการ เป็นการล้างแค้นเพื่อความพอใจส่วนตัวก็ตาม ถ้าเป็นความถูกต้องของแกก็เชิญ แต่แกไม่ใช่เทพเจ้า ยอมรับความจริงข้อนี้ซะเถอะ แกจะเชื่อในคำพูดที่ไร้สาระของครูจิระยะนั่นจริงๆอย่างนั้นเหรอฮะ
ตอนที่ฉันรู้ว่านายน่ะเป็นลูกศิษย์เซลามก ฉันก็รู้สึกเลยว่าอยากจะถามนายมาก
อะไรล่ะ
พวกนายน่ะเป็นศิษย์ของเซลามก ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ได้ พวกนายนะ ฉันรู้นะว่าไม่ได้เป็นพวกสนุกกับการฆ่าอย่างเลือดเย็นเหมือนพวกแสงอุสา แต่ว่าฉัน ไม่รู้อะไรเรื่องของพวกนายเลย เพราะฉะนั้น ฉันเลยอยากรู้ แล้วฉันจะตอบคำถาม
งั้นก็ได้ ฉันจะบอกถึงความเจ็บปวดของพวกฉันให้ฟัง